ขอบคุณครับผม อ้าววันนี้เขาก็สิซ้อมสคริปต์ผู้ซ้อมก็ซ้อมไปผู้กินหมูย่างก็ย่างไปผู้ตำบักหุ่งก็ตำไปมี plan ในการซ้อมใช่ไหม อ๋อโอเค
พี่หนุ่ม
อ่ะหลังจากนี้เราก็พี่หนุ่มก็
เขาถามหา
เขาหูเขา
เขาถามหา
เขาเขาเปิดแล้ว ไอ้สดไม่เห็นตนาพยนมยังได้เพจ
บอส บอสล่าล่า
เอามาอย่างเอียงไงมันจะโซ่อย่างเอียงครับเนี่ย
บอ
ไอ้ เดี๋ยวเนี่ยเราเกี่ยวเนี่ยดูว่าถอนหมดใช่ไหม
บอล่าสุดอาจารย์นำมาพี่หนุ่มมาตีช่วยหน่อยนะพนัน
เออเดี๋ยวพี่หนุ่มไปตีช่วย ถ้าพี่หนุ่มเบาหวานขึ้นอ่ะคือช่วยไม่ได้นะบางวันนะ บางวันนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรารันซ้อมกัน ระหว่างศิลปินกับน้องอันตีนะครับก็โอเค เอฟ ซี ก็รับชมบรรยากาศจอยๆกันครับผม
เอาเบิ้งแนวกินเท่านะครับมื้อนี้นะครับ ของกิน ของกินเราวันนี้สวัสดีคนดูเกียรติพันธ์ด้วยนะครับผมโอ้ยขาดพี่เหวินพี่เหวินทำธุระนะครับวันนี้ใครไม่มาแสดงว่าติดธุระนะครับพี่น้อง บางคนก็ลงก็ลานะครับโอ้ยพี่หนุ่มพี่น้องพี่หนุ่ม นาตีอยู่นี่เด้อ พี่หนุ่มเอ้ยนาตีอยู่นี่ <laughs> กินอยู่ เอา กินได้ใช่ไหม
กินได้เลย
ป้าทุเรียนแบบ
คือแบบฉ่ำ
น่ากินจังเลยอ่ะ นี่ไง
แบบขึ้นไปเรียน
มันมันก็
ก็
เรียกบักคัก
ไหนเบิ้ง
เรียอยู่
บวชชีแล้วนี่
แต่แมนคือเขาไปเห็ดมุ่นแล้ว
จะส่งไปใส่นี่มันส่งไปใส่ตัวไหน
ส่งมาเรื่อง
เอาก็บอกว่าฝ่ายที่ไม่ได้ส่งไปอะไรหมองเนี่ยเฉพาะ
บ่แมน คือมือนั่นน่ะก้อนสีมาน่ะผมส่งไปหันประเทศนี้ขนส่งมันข้าง
แม่คุยกับใครเมื่อกี้เนาะ เสียงวงเสียงหวานเลยนะ
ภาพวัด
โอ้ย
มันยังไงลงอีก
ขอกล้องก่อนยังไง
ขากันลอย
ไม่ไม่นาทีไม่ต้องทดสอบ
คนไหน
ไปครับไปดูซ้อมนะครับผมวันนี้นะครับ
ไปซองเบิ้งนัก
แนวกินมันหลายเลี้ยวมาเบิ่งนักร้องศิลปินเพิ่น
เพื่อสกายเออเธอคุยเรื่องนี้หน่อยอ่ะ
โอ้ขาเสื้อสีชมพูดิสิ หวานอยู่ครับ คีย์บอร์ดเป็นตะหวานอยู่
ไม่ใช่ครับผมจริงๆเป็นมือแซก
อ๋อ
ใช่เห็นเป็นที่แม่แม่เขาบอกว่าอยากขอแซกจังเดียว มีมีครับผมมีคนหนึ่งมีสองสองคนหนึ่งคนที่สาม
อืมคนที่สี่ก็มีนะ
คนที่สี่เหรอ
เป็นกล้ามเนื้อครับเพราะปัสสาวะอักเสบเป็นกล้ามเนื้อนะครับ
กันเหนียวหรอกันเหนียวน้ำหรือเปล่า หรอ
เพราะว่าชัปเปอร์ไม่ไม่ค่อยกันเหนียวครับผมแต่ว่าที่ปวดเพราะว่ามัน
อันนี้อันนี้ฟังหน่อยนะไม่ไม่ได้ติดบ้าง
โอเคครับได้ครับโอเค
ครับผมตอนนี้แต่ว่าอาการก็ดีขึ้นแล้วครับผมก็
โอเคเลิศ
หมอก็ให้พัก ก่อนสักสองถึงพักเทศนะครับผม
เออ
แต่ว่าก็
โอเคหายแล้ว
แน่นอนครับได้กับกลับมาเต้นแน่นอนก็ต้องมุ่ง
ดาวดาวได้เหมือนเดิมไหมอ่ะลอง
เดิมแต่ว่าก็ต้องฟังที่ไหน
<laughs> เออ
แล้วก็ดีพยายาม เซฟลง
เด้าน้อยลงเออ นี่น้องไก่ก็มานะฮะ
ขอเรื่องเขาเชิญกันด้วยครับผมเรื่องของกัดพ่อได้แม่นปานใดครับผม
มาซ้อมเพลงไหมครับมาซ้อมเพลงไหมอยู่โปรเจกต์สองแต่ว่ามาแอบซ้อมกับเขา
เออไม่แอบซ้อม
มาซ้อม
เผื่อจะได้ไปกับโปรเจกต์หนึ่งบ่อยๆอย่างนี้เนาะช่วงนี้นะ
นะครับ คือได้ไปบ่ได้ไปแต่ขึ้นอยู่กับพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้
เออเออดันนะเด้อมันอยู่โปรเจกต์หนึ่งมันต้องมาอยู่โปรเจกต์สองน้อยแล้ว
ไปทั้งสองเลยปะ
ครับเออได้
บ่อยากวางเลยเหรอ
<laughs> ไปซื้อกสิไป
ไปเฮ็ด
ไปซื้อกสิไปเออ
เฮ็ดหยังก็ได้
ไปขับรถกสิไป
ไป
เพราะว่าอยากไป
งานอยากไป
เออ
ไปเรียนมอนครับ
โอเค
ไม่อยากอยู่ซื่อๆ
อืม ไปเป็นรับสอบวันนี้ ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันชิวๆค่ะก็เหมือนมันลาพนักงานก็แบบมานั่งซ้อมกินหมูย่างกัน
น้ำมีเยอะอยู่ ที่จะน้ำแข็งแหละ
นี่จ้า คนย่าง
เราต้องย่างไปให้นักดนตรีก่อน
ใช่แม่พี่อันโนเกียนะแม่
ต้อนรับนักดนตรีดีๆก่อน
ย่างไปให้พี่โนเกียก่อนนะแม่
เพราะว่าเดือน